ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับลำโพง full range สวยเสียงดีมาจากญี่ปุ่นอีกหนึ่งคู่นะครับ Victor นะครับ PS-S202 Made in Japan นะครับตัวนี้สภาพถือว่าสวยมากนะครับตู้นี่ออกแบบมาอย่างดีนะครับตัวนี้ทำเหมือน Bose เลยนะครับคล้ายๆกันนะครับรูปทรงต่างๆนะครับเสียงนี่โอเคเลยนะครับดอกลำโพงต่างๆนะครับงานดีมากๆนะครับหน้ากากนี่เป็นโลหะนะครับหน้ากากเป็นโลหะตะแกรงโลหะเหล็กนะครับอย่างดีเลยครับตัวนี้นะครับ นี่ครับดอกขนาด 4.5 นิ้วเท่ากับ Bose เลยครับขอบกระดาษเหมือนกันเลยครับคล้ายๆ Bose 101 เลยนะครับเสียงดีครับตัวนี้นะครับเสียงไม่แตกต่างอะไรจาก Bose เลยครับไม่แตกต่างกันมากมายเลยนะครับตัวนี้นะครับเผลอๆเบสออกจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับแม่เหล็กใหญ่มากนะครับภายในเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับขนาดนะครับ กว้าง 25 เซนติเมตรสูง 15.5 เซนติเมตร ลึกพร้อมหน้ากาก 14 เซนติเมตรนะครับ 6 โอห์มนะครับ140 วัตต์นะครับทน160 วัตต์นะครับทนกำลังขับได้สูงสุดถึง 160 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ80 ถึง 160 วัตต์ น้ำหนักดีนะครับข้างหนึ่งหนักเกือบ3โลนะครับ 2.8 นะครับตัวนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเขาก็จะปั๊มไว้เลยนะครับเขียนปั๊มไว้เลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นขั้วลำโพงนะครับยึดขาตั้งได้ด้วยนะครับตัวนี้ งานดีครับเป็นงานดีนะครับตู้ลำโพงเป็นแบบคล้ายๆไฟเบอร์นะครับคล้ายๆวัสดุไฟเบอร์นะครับแต่แข็งแรงและทนทานนะครับรุ่นนี้นะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับใช้เป็นคู่หน้าคู่หลังฟังเพลงนะครับ full range ดอกเดียวออกครบเสียงนะครับได้หมดเลยนะครับจะวางแบบไหนก็ได้ครับวางตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับวาง แบบไหนก็ได้นะครับวางได้หลายแบบนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภายในนะครับของ ดอกลำโพงต่างๆนะครับไม่ธรรมดานะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวแกะออกมาก่อนนะครับ นี่ครับดอกลำโพงของเขานะครับ นี่ครับภายในนะครับตู้ลำโพงนี้ดอกลำโพงนะครับเห็นไหมครับดอกของเขานี่แม่เหล็กเบ้อเร่อเลยนะครับแม่เหล็กเกือบเท่าดอกลำโพงเลยนะครับแม่เหล็กของเขานะครับ เห็นไหมฮะ สภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับดอกนี้ก็เหมือนกันครับเป็นดอกรุ่นเดียวกันผมแกะให้ดูนะครับพอดี ได้มา2คู่นะครับก็ให้ดูนะครับนี่ ข้างในมี network ด้วยนะครับของ Bose ยังไม่มีนะครับตัวนี้ยังมี network ให้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มีใยแก้วนะครับใยแก้วหุ้มนะครับ เป็นตู้ของเขาทำอย่างดีเลยนะครับ network เขาก็อย่างดีเลย ครับแต่แม่เหล็กเขาใหญ่จริงๆนะครับแม่เหล็กเขานี่โอ้โหใหญ่ เท่าดอกลำโพงเลยนะครับใหญ่มากนะครับ JVC Made in Japan นะครับตัวนี้ นี่ ซีลกันสนามแม่เหล็กกวนด้วยนะครับตัวนี้นะครับอย่างดีเลยนะครับภายในนะครับเนี่ยครับเสียงของเขานี่ถึงได้ออกมาดีนะครับแน่นอนเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ หน้ากากต่างๆสวยงามมากครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงให้ฟังเลยนะครับแนวเสียงนี่ออกครบเสียงนะครับดอกเบส ไอ้ดอก full range ตัวนี้นะครับออกครบเสียงเบสก็มีดีนะครับเบสดีนะครับเสียงกลางชัดเจนอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง full range นะครับแล้วก็เสียงแหลมนี่สดใสนะครับรายละเอียดดีนะครับเดี๋ยวลองฟังกันเลยนะครับ สวยครับสวย
พลัดพรากไกลคู่ ยิ่งอยู่เดียวกลุ่มอุรา ประหนึ่งชีวา ให้จา บาน ช้ำอื่นหมื่นแสน ไม่แม้นรักทำช้ำนั้น เจ็บระบมเหมือนคมเขียวฟัน เจ็บเจียนตายโท ยังรำพันเรียกแต่จอมขวัญโปรดหัน มา เฝ้า อา ดู โทคุณจากลา โอ้เราใคร คนเจ้าน้ำตา ความหลังที่ผ่านมา ก็ลืม ไม่ได้ ตรงนั้นที่พี่เคยหอม ตรงนั้นดมดอมลูบไล้ ตรงนั้นพี่ทำให้หวั่นไหว แต่พี่ลาล้างไกลใจเศร้า ยิ่งดึกยิ่งเดินทุกคืนเหงา ห่วงแต่สองเรา วันเรียม เอ่ย ไม่หลับ กลับหมอนยิ่งนอนเศร้า แม้ เงาไม่ห่างเลย โอ้ ว่าปาก นอปาก เคยบอกรักมากไม่จากเลย แต่กลับเฉยเมยดังเจตนา โอ้ ว่าใจ น้อใจ มันช้ำมันชอกจนระอา ทุกวันเต็มตื่นกลืนน้ำตาโลกสั่งฉันให้เธอมาฆ่า พี่คงจะสาสมใจ รักเอ่ยก็เลยจากไกล เจ็บระกำช้ำเท่าไรคอยรำให้เรือขนา นะ จะกล่าวอำลาแม้ ห่างไกลตา น้องยอมตาย
เสียงดีใช้ได้เลยนะครับนึกว่าฟัง Bose อยู่นะครับเสียงเดียวกันเลยครับนะฮะเบสจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับผมฟังแล้วใช้ได้เลยนะครับดอกก็เดิมๆนะครับสไตล์เดียวกันเลยนะครับกรวยกระดาษนะครับขอบผ้านะครับอย่างดีนะครับไม่มีวันเปื่อยยุ่ยนะครับและก็งานดีนะครับโครงสร้างต่างๆดีนะครับ งานของเขานี่ใช้ได้เลยครับ Made in Japan นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเอาไว้ไปใช้งานได้หลากหลายมากนะครับคู่นี้นะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับขอบคุณมากครับ